We rise up from the dust and claim our throne.
โอเคครับผมก็อยู่ที่หน้าตากิจกรรมใหม่กันแล้วนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็มันจะมีในส่วนของ skin ปืนสอง skin ปืนใหม่มาในส่วนของตู้สุ่ม แปด ทีนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของ Woodpecker นะฮะแล้วก็มีส่วนของ Desert Eagle เองครับผม ก็เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับผมเป็นซีรีส์ของอ่า Merciless นะครับ Necromancer นั่นเองนะครับผม นี่ฮะส่วนของ Woodpecker เนี่ยจะบวกในส่วนของระยะสองนะครับเจาะเกราะหนึ่งนะฮะลบในส่วนของ magazine นะฮะ Desert Eagle จะบวกในส่วนของ damage หนึ่งฮะลบในส่วนของความเร็ว reload นะครับบวกในส่วน magazine หนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ของในตู้สุ่มแปดทีก็จะมีในส่วนของท่าเต้นรถเนาะ ซึ่งของต่างๆนี้พี่ก็น่าจะมีหมดแล้วนะครับก็ ก็คงต้องขอให้ได้อย่างเงี้ยไม่เหมาตู้แล้วกันนะ จริงๆมันก็น่าจะเหมาตู้แหละดูทรงเพราะว่าพี่ก็เกลือทุกกิจกรรมเนาะในส่วนของตู้สุ่มแปดทีอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลือกออกสองอันนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม โอเคเลือกออกสองอันนะครับผมกดไปฮะโอเคเริ่มต้นที่เก้าเพชรนะฮะเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปเพชรกันทีหลังเนาะทุกคนเนาะโอเคไปครับ มาฮะ ฮึบ เริ่มแรกก็ไม่ได้ละเอ้า เอ้าได้ถาวรเฉยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย สี่สิบเก้าเพชรครับไปครับ ฮึบโอ้โหยังไม่ได้เลยมันก็วนมาล่มเนาะเมื่อกี้มันไม่ใช่ว่ามาทางนี้เหรอ โอเคเก้าสิบเก้าเพชรครับผมไปฮะ ฮึบโอ้โหกล่องปืนอีกแล้วไปครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรครับ โอ้โหกล่องตายทุกคนตอนนี้มันเหลือในส่วนของท่ารถนะครับแล้วก็ Desert แล้วก็ Airborne นะ ซึ่ง เอาจริงไม่อยากเหมาตู้เลยทุกคนไปครับสองร้อยสี่สิบเก้าเพชรครับผม มา ฮึบโอ้โห เหมาแน่ๆ เหมาชัวร์ยังไงก็เหมาทุกคน สามร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะฮะต่อไปมันเป็นท่ารถชัวร์เลยเอาจริงๆอ่ะไม่ก็ Desert อ่ะสองอย่างไปครับ อ๋อเห็นไหมยังไงก็เหมาโอ้โหไม่ลุ้นและไม่ไม่ลงไม่ลุ้นและเออยังไงก็เหมาอ่ะ อ่ะยังไงก็เหมาอ่ะทุกคนโอ้ย ยังไงก็เหมาทุกคนนะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin ปืนแล้วเราก็จะไปสรุปเพชรนะครับผมไปเลยฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของอ่า Desert Eagle นะครับ Merciless นะครับ Necromancer เนาะทุกคนเนาะ นี่ไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเป็นแค่ขอบฟ้าทุกคนเนาะ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งกระบอกนะครับเป็นส่วนของ Woodpecker อันนี้สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมเป็น Merciless นะฮะซีรีส์เดียวกัน Necromancer นั่นเองนะฮะน่าจะดีที่สุดแล้วในบรรดาอ่า อ่า Woodpecker นั่นเองนะครับทุกคนนะบวกระยะเนาะน่าจะยิงได้แบบเต็ม damage แล้วก็บวกเจาะเกราะด้วยท้ายเกมน่ะถ้าใครใส่เกราะหนาๆน่าจะยิงเจ็บมากทุกคน เนี่ยอันนี้คือกล่องเดียวได้เลยงงเหมือนกันทุกคนอันนี้นะโอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาสรุปเพชรกันเลยนะครับเพชรที่พี่เสียไปทั้งหมดนะครับก็คือ สองพันสอง เพชรนั่นก็คือเหมาตู้นะครับ สองพันสอง เพชรไม่เกินนี้แน่นอนนะครับผมก็ถือว่า ยังอยู่ในราคาที่ อ่าสำหรับคนเกลือแล้วก็คงบอกว่าเกลือทุกคนนะมันก็คงแพงอ่ะแหละเออเหมาตู้นะทุกคนเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับกิจกรรมนี้นะครับไม่ต้องเหมาตู้นะทุกคนเนาะขอให้ได้แบบเก้าเพชรทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ